มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองมีเรื่องเล่าขานกันมานานเกี่ยวกับหอพักเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้าง เนื่องจากมีนักศึกษาหลายคนเคยหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อน เรื่องราวเริ่มขึ้นในคืนหนึ่ง เมื่อกลุ่มนักศึกษาชายหญิงสี่คนที่สนใจเรื่องผีตัดสินใจเข้าไปสำรวจหอพักเก่านี้พวกเขาได้ยินเสียงเล่าเกี่ยวกับวิญญาณของนักศึกษาที่เสียชีวิตอย่างน่าสยดสยองและยังคงหลอกหลอนหอพักนี้อยู่ เมื่อเข้าไปในหอพักพวกเขาเริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่กระจายไปทั่วทันใดนั้นเองไฟฉายของพวกเขาก็เริ่มกระพริบ และดับลงเป็นระยะเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นที่ชั้นบนนักศึกษาคนหนึ่งกล้าเดินขึ้นไปสำรวจ ที่ชั้นสองพวกเขาพบกับห้องพักที่มีประตูเปิดแง้มอยู่เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปข้างในก็พบกับโต๊ะและเก้าอี้ที่ถูกจัดไว้อย่างเรียบร้อยแต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือกระจกเงาที่ตั้งอยู่มุมห้องในเงาสะท้อนพวกเขาเห็นเงาดำของคนยืนอยู่ด้านหลังทั้งๆที่ในห้องไม่มีใครอยู่ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นอย่างกระทันหันและเงาดำนั้น ก็หายไปทิ้ง ให้พวกเขายืนตัวแข็ง ด้วยความกลัวพวกเขาตัดสินใจรีบหนีออกจากห้องและลงไปชั้นล่างแต่ประตูหอพักกลับถูกล็อกจากด้านนอกทำให้พวกเขาติดอยู่ภายใน ในขณะที่พวกเขาพยายามหาทางออกเสียงกระซิบเบาๆเริ่มดังขึ้นรอบตัว ออกไปไม่ได้หรอกพวกเธอเป็นของเราแล้วเงาดำหลายตัวเริ่มปรากฏขึ้นล้อมรอบพวกเขาและความหวาดกลัวก็เข้าครอบงำพวกเขาพยายามทุกวิธีทางเพื่อหนีแต่กลับพบว่าทุกครั้งที่พวกเขาเปิดประตูไปจะกลับมาที่ห้องเดิมเสมอวิญญาณที่หลอกหลอนในหอพักนี้ไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปง่ายๆจนในที่สุดพวกเขาก็หายตัวไปในหอพักแห่งนั้น ไม่มีใครพบเห็นอีกเลยเหลือเพียงตำนานของหอพักที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ในยามค่ำคืน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ